ให้นะคะ
ได้ครับได้ครับ
อ่า ถ่าย
ครับ อันนี้ไม่เอาไป
อันนี้ไม่ใช่ค่ะหนูขอฉีกสำเนาก่อนอันนี้ไม่มีอะไรที่ต้นตัวนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราฉีกก่อน
เอาฉีกอ๋อนี่สำเนาอ๋อครับ
ค่ะหนูต้องทำบัญชี
อ๋อครับครับแล้วบัญชีอยู่ไหน
บัญชีหนูก็เป็น
อันนี้ขออันนี้ด้วยของวันก่อนนะฮะเนี่ย
ได้ค่ะไปได้เลย
ได้ครับได้ครับ
โอ้ยก็ปล่อย
นี่แม่ตา
แม่ป่า
แม่ปลาแม่ปลาโอเคนี้
แก่ๆ
แสดงว่านี่คือก็พนักงานนอนหมดเลย
ใช่ค่ะ
พนักงาน
เคสชี้อาดูหน่อยชี้ตรงนี้ชี้มือที่เรานอนหันหน้าวันนี้ เราทำงานนี่ประจำที่นี่เนาะ ใช่ไหม เออไม่ใช่ว่ามาเที่ยวมาอะไรเรามาเป็นพนักงานที่นี่เลย โอเคครับ ร้านใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
พักอยู่นี่ตลอด
ใช่ค่ะ
คือแล้วเงินเดือนก็ได้ค่าดื่มจากร้านใช่ไหม เงินเดือนเราได้ยังไง เงินเดือนเราอะ
ได้จากร้านค่ะ
เอาเป็นค่าดื่มค่าอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ค่ะ
โอเค